ชนวนเหตุของโศกนาฏกรรมใหญ่มันได้ปะทุขึ้นเมื่อเครื่องบินที่ประธานาธิบดีชาวฮูตูโดยสารถูกยิงตก ชาวฮูตูนั้นเชื่อว่ามันเป็นฝีมือของกองกำลังชาวทุตซี่ นั่นจึงทำให้ฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง 7 เมษายน คริสตศักราช 1994 มันคือวันแรกของการไล่ล่าสังหาร กองทัพรวันดาและกลุ่มอาสาสมัครชาวฮูตูตามเข่นฆ่าและกวาดล้างชาวทุตซี่อย่างหนัก ผู้ชาย ผู้หญิง และเด็กจำนวนมากถูกสังหารในบ้าน ในโรงเรียน หรือแม้กระทั่งในโบสถ์ที่พวกเขาเข้าไปซ่อนตัว ความเกลียดชังได้บดบังเสียจนหลงลืมไปแล้วว่า คนที่อยู่เบื้องหน้าล้วนเป็นเพื่อนมนุษย์